เอ๋ ปารีณางานเข้าโดนถล่มด่ายับหลังบอกรองนายกนครสวรรค์คือผู้ชายในสเปค ต้องบอกเลยว่าทำเอา เฟซบุ๊ก นั้นแทบแตกเลยก็ว่าได้เมื่อเหล่าชาวโซเชียลแห่แชร์ภาพสนั่นของนายจารุวิทย์นิโรธนรัตน์หนุ่มหน้าตาดีดีกรีรองนายกนครสวรรค์หล่อทะลุแมสจนงานนี้ปารีณาทนไม่ไหวต้องเข้ามาคอมเมนต์ จากกรณีที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลเมื่อทาง เฟซบุ๊ก วันนี้ที่ปากน้ำโพได้โพสต์ภาพการประชุมสภาเทศบาลนครสวรรค์สมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองห้าหกสี่ ซึ่งงานนี้ก็ทำหลายๆคนนั้นต้องหลุดโฟกัสซึ่งคนที่ได้รับความสนใจที่สุดในการประชุมครั้งนี้ก็คือนายจารุวิทย์นิโรธนรัตน์ดีกรีรองนายกรัฐมนตรีนครสวรรค์ที่มองเพียงแค่ดวงตาก็ถึงกับหล่อทะลุแมสจนสาวๆกรี๊ดเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายและล่าสุดนักการเมืองหญิงชื่อดังอย่างเอ๋ ปารีณาไกรคุปต์ก็ถึงกับทนไม่ไหวกับกระแสรีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงรองนายกรัฐมนตรีนครสวรรค์ทันทีว่าหล่อค่ะสเปคดิฉันเลยซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้ามาวิจารณ์สาวเอ๋ ปารีณาอย่างมากมายอาทิปารีณาไกรคุปต์แต่เธอคงไม่ใช่สเปคเขาหรอกค่ะไม่เกี่ยวกับหน้าตานะเกี่ยวกับกิริยามารยาทค่ะปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าคนในอนาคตที่สดใสเถอะอย่าดึงเขาไปจมบ่อขี้กับคุณเลยค่ะเป็นต้น